สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพรทิพย์ เพชรตระกูล นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ วันนี้จะมาพูดรณรงค์ในหัวข้อเรื่อง บัณฑิตไทยไม่โกงค่ะ ในปัจจุบันในยุคโลกาภิวัตน์สิ่งต่างๆ ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การดำเนินชีวิตของคนในสมัยนี้เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเป็นอย่างมาก ผู้คนได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ในสังคมไทยมีผู้ที่เป็นบัณฑิตอยู่มากในสังคม ทุกคนล้วนแล้วแต่จบการศึกษาจากสถาบันที่ดีด้วยกันทั้งนั้น บัณฑิตหมายถึงผู้ที่มีความรู้หรือจบในระดับปริญญาตรีเป็นอย่างต่ำค่ะ เราสามารถนำความรู้ที่เรามีไปพัฒนาต่อยอดในอาชีพการงานของเรา ซึ่งจะช่วยให้เรามีระบบการคิด มีอาชีพที่ก้าวไกลมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่เมื่อมีด้านบวกย่อมมีด้านลบเสมอ เหรียญย่อมมีสองด้าน เมื่อเรามีกระบวนการคิด ความคิดที่เป็นระบบแบบแผนมากยิ่งขึ้น ปัจจัยเสี่ยง ความเสี่ยงที่จะทำให้เราเกิดการทุจริตย่อมมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ปัจจัยของความเสี่ยงมีอยู่หลายประการ แต่ประการที่เป็นพื้นฐานของทุกประการก็คือ ความโลภและความเห็นแก่ตัว ความที่ไม่รู้จักพอของมนุษย์ ทุกท่านทราบหรือไม่คะ ว่าประเทศไทยติดอันดับ 80 จาก 180 ของการทุจริตคอร์รัปชัน มาเถอะค่ะ มาช่วยกันรณรงค์ให้ประเทศไทยของเรามีแต่บัณฑิตที่เป็นคนดี มีความรู้ ดิฉันในฐานะนักศึกษา และจะจบไปเป็นบัณฑิต ดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่า ดิฉันจะสามารถนำความรู้ที่มีไปต่อยอดพัฒนาในการเรียน การสอน และการใช้ชีวิตในประจำวันได้อย่างเกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ และทุกท่านล่ะคะ คิดแบบนี้หรือไม่ มาเถอะค่ะ มาช่วยกันทำให้ประเทศของเราเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยบัณฑิตที่เป็นคนดีและมีความรู้ค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านที่เป็นบัณฑิต มาช่วยคิดพัฒนาและแก้ไข นำความรู้พาประเทศให้ก้าวไกล บัณฑิตไทยนำไทยให้รุ่งเรือง สวัสดีค่ะ